แล้วนี่ฮะก็สวัสดีครับผมต้นไม้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Roblox อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นใน map Welcome to So Scary Mansion Enjoy your visit ก็คือ ขอต้อนรับเข้าสู่คฤหาสน์ของนายสยองขวัญนะครับ แล้วก็อันข้างล่างบรรทัดที่ 3 ก็คือ ขอให้สนุกกับการเที่ยวของคุณนะครับ เอาแบบปกติดีกว่า ยากไม่เอา ยากมันต้องใช้เวลาเยอะสำหรับคนเก่งๆ ผมไม่ได้เก่งนะครับ โอเค เฮ้ย นี่มันหลับอยู่ เขาไม่ชอบให้นอนหลับของเขาถูกขัดจังหวะ เราอย่ารบกวน เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว อย่ามองข้างหลังนะ อย่ามองข้างหลัง ยิ่งมองทำให้เราไม่เห็นข้างหน้าทำให้มันเข้ามาเร็วขึ้น เร็ว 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 หนีเร็ว เร็ว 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 มันมาแล้ว เริ่มใกล้เข้ามาแล้ว เริ่มใกล้เข้ามาแล้ว โอเค ดู โอเค หลับอยู่ นี่อะไรเนี่ย มันหนีฉันไม่พ้น นี่ โอเค ไอ้เหี้ย แม่งตายพร้อมกันเลยว่ะเมื่อกี้ โอเค ไม่เป็นไร โอเค มาถึงแล้ว เฮ้ย หลบ นี่ให้มันเร็วขึ้น โอเค โห วิ่งโคตรสโลว์เลยนะครับ ดูดิ นี่ห้ามโดนกับดักนะครับ กับดักแม่งโคตรน่ากลัวนะครับสำหรับกับดักหมีนะครับ หรือว่าผมสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่ากับดักปากฉลามนะครับ ว่ามันมีฟันคมคมเหมือนฉลามนะครับ แล้วก็ปากกว้างเหมือนกับฉลามเหมือนกันนะครับ โอเค ไปต่อไปต่ออันนี้แม่งโคตรเล็กเลยว่ะกูเสี่ยงกับการตกสุดๆเลยนะครับ ไปเอ้ย อันนี้แม่งยิ่งน่ากลัวกว่านี้ครับ ยิ่งน่ากลัวกว่ากับดักปากฉลามนะครับ โอ้โห เสียงหัวเราะแม่งโคตรน่ากลัว โคตรขนลุกเลยนะครับ เฮ้ย อันนี้คือเหมือนว่า เข้าไปในปากของมันนะครับ โดนมันแดกเข้าไป แต่ยังไม่ทันได้ตายนะครับ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนอาจจะคงรู้นะครับผม โอเคนะครับ นี่เข้ามาในที่สุดแล้วก็เข้ามาข้างใน ตัวของมันนะครับ ไอ้เหี้ยตกน้ำพิษสีเขียวตายหายน้ำย่อยไหมวะเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นน้ำย่อยนะครับ เป็นกรดอะไรอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ไปต่อ ไอ้เหี้ยกูตายแล้ว เฮ้ยเราอย่ายอมแพ้ อย่าได้สิ้นหวัง โอเค ผ่านมาแล้วนะครับ อันนี้ไม่โคตรกว้างสูงว่ะ นี่เราหยิบได้เลยนะครับ อันนี้ รีเซ็ตลัง เอ้ยเฮียติด อย่างกับแฮงอย่างกับเกมไวรัสเฮียอะไรประมาณนี้เลย นี่คือการ โหนสลิงเลยนะครับ บาร์เคลื่อนที่นะครับผม ไอ้เหี้ยเกือบโดนแล้ว เฮ้ย ใช้แผ่นตีกับด้านล่างเพื่อข้ามไปได้ โอเค นี่อะไรเนี่ย โอ้โห เห็นแล้วก็ขาสั่นเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นในชีวิตจริงนะครับ ดูดิ แม่งไม่มีอะไรกั้น และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ก็คือ อันนี้นะครับ มันดู เล็กนะครับ ดูดิ โอ้โห เล็ก โอ้โห แม่งโคตรยาวอีก จะยาวไปถึงไหนอะ ยาวไปถึงเชียงใหม่เลยหรือไงวะ เฮ้ย โอเค นี่ก็คือหมุนนะครับ หมุน หมุน อย่านะ อย่าพลาดนะ ได้แล้ว ได้แล้ว เฮ้ย ทางออกหรือเปล่า ใช่ไหม เฮ้ย ก็คือร่างกายในตัวมันเนี่ย แปลกมากเลยนะครับ โอเค เราไปไหนต่อ เฮ้ย ไอ้นี่อะไรอ่ะ อันนี้ก็คือ อะไร ที่ต่อสู้กับมันเหรอ โอ้โห อันนี้ฆ่าได้ง่ายมากเลยนะครับ โอ้ อะไรเนี่ย เอ้ย เชี่ย แม่งโคตรโคตรน่ากลัวเลยดูดิ มันถอดหัวออกมาเนี่ย แล้วก็มันยังมีชีวิตนะครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ระวัง ระวัง เกือบโดนเลเซอร์ตายแล้วไงเฮียเมื่อกี้ โอเค เนี่ยให้หนีผ่านป่า ต้องข้ามป่าอันนี้ไปให้ได้โดยไม่ตายนะครับ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงใครจากข้างหลัง โอ้โห ยิ่งน่ากลัวไปกว่านี้อีก ตัวแม่งก็โคตรสโลว์อ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่ามันสูงอ่ะ สูงกับเขา เอา ตกใจ ตกใจนึกว่าสูง แต่ที่แท้มันต่ำต่ำนี่หว่า ดูเหมือนเสียงตีนมันดูเหมือนว่ามันยิ่งใกล้เข้ามา เสียวอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตกใจหมด นึกว่าเงาไอ้นั่นนะเงาใหญ่ๆอ่ะ แต่ที่แท้เป็นเงาเราหรือเปล่า กระโดด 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 จะไปไหน อ้าย ตามมาไหม โอเค ไม่ตามมา รอดไป โดดเพื่อความเร็วนะครับ โดดเพื่อความเร็ว ไปไป โอ้ย จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว อีกนิดเดียว อีกก้าวเดียว แล้วก็ก้าวสุดท้าย ถึงฝั่งจนได้นะครับ <coughs> โอเค ว้าว ถึงแล้วนะครับ นี่คือตัวเราเองนะครับ นี่ครับดู นี่ โอเค ดูเราดิ ของอันง่ายก็คืออะไรเนี่ย บรรทัดนี่บรรทัดสองข้างบนมันน่าจะเป็นเรานะครับ โอเค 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 ก็จบแล้วครับสำหรับใครชอบกดไลค์แชร์ subscribe ช่อง My Channel หลานโคจินลูกครึ่งไทยคงด้วยนะครับ แล้วก็ เกมนี้ครับก็สนุกมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครเล่นด่านยากได้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับช่วยๆได้ก็ยนทุกคนด้วยนะครับ ใจเจี๊ยสวัสดีครับ